สวัสดีอลิตาสาวผมยาวสวัสดีทุกคนเด้อตอนนี้สวัสดีเป็นปะคือหน้ำมืดจ้ะจังจังงเงยขึ้น้ะนี่สบายดีมเมื่อ,อน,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 นี้ผ <c oughs> มนนก,กับซามพ่อแม่ลูกคือเ <c oughs> <c oughs> มื่อน,นี้เราได้มาพักที่โฮงแฮมที่อลิตาบอกั่นคือโฮงแฮมแลนด์มา<ะ>ร์คแลนด์มาร์กยังแคมป์คองแลนด์มาร์คแคมป์ของฮะ แม่ของรีเวอร์ไซด์เป็นภาษากรีกนั่นแหละนักคนลเข้มของนี่ติดกับอย่างน้องค่ายบอสเมนบอสฝั่งไทยนี้แม่น้องค่ายบอสโดยอ๋อน้องค่ายเนาะเดี๋ยวเ้าจะมาถ่ายบรรยากาศแล้วก็รีวิวห้องเข้มให้เบิ่งเนาะตอนสอบก็สิรีวส์มาอีกบ้านนึงแต่ว่าตอนนี้เ้ามารีวิวห้องนอนตอนสีนอนแล้วคืนนี้จะได้แล้ว คืนนี้คืนที่สองเนาะได้ยินว่าแต่ได้นอนสามคืนก็คือวันนี้คืนหนึ่งมื่อวานนี้คืนหนึ่งแล้วก็มื่อื่นอีกคืนหนึ่งนี่เป็นสามแต่ว่าราคาเดี๋ยลฮอนจะมาบอกแถวท่าเนาะหรือว่าให้เอฟซีเดามาเนาะว่าราคาเท่าไหร่นี่เนาะบรรยากาศกล้องเข้ากับยังบ่จิบอยากแจ้งไปไหนนี่แลนด์มาร์คอ่านเดินเท่านี้แหละเฮังกอบ,บก่จี บ่เคยมาพักบอนรู้แบบนี้จ๊าเถื่อตืนเต้นมากมันต้องไขรบาหนิเป็นตะนักเรียว่าเมืองฮอดบ้างครับยังบ่คงมาสิได้มาพักใหม่อีกนะกำลังล่มล็อกอินของเฟอร์นิเจอร เครื่องราคาแพงทั้งนั้นเอาไปยังใส่สุดเก่าสุดเดิมคือสีเกิบนี่คือกระเป๋าซามพอลูกเขาเนาะของอล,ลิตามีอยู่สองก,กระเป๋าคลังสำอางหนึ่งของอล,ลิตามีสองก,กระเป๋าคลังสำอางหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาหนางทาเนาะเขากเปิดขายติดหนาเพิ่นไปเลย คื <étique> ่ลูกประธานบริษัทเดี๋ยวเขาจะทาล็อกอินของกันนะนี่ค่ะเพื่อนจะฝึกห้องกับนหนึ่งตอนนี้เมนเข้าได้ห้องเลยเนาะฝึงลงกับพนักงานก็บือค่ะ ไปจองห้องก่อนสิได้ขาลดเปอร์เซ็นต์แต่ถามมามาโดยตรงจะรายราคาเต็มไปเลยนะสินสนเนำเอเจนเนาะค่ะาพายที่มาเที่ยวลาวหรือว่าหาห้องพักนี้แนะนำไปจองก่อน,นด้อวยราคาถือนะจากสิเดนราคาถือได้ราคาลดลงเนาะเพิ่นเพิ่นก็จะมีข้าวห้องอันน,นไปกินข้าวเช้าคดีเองออตัวเนาะตัว,ตวกินข้าวตอนเช้าแต่หาโมงหาเก่าโมง เือซองห้องนีทรจะห้องติดกันนะพอแม่ก็นอนนอนต่างหากลูกาก็นอนต่างหากเพือห้องติดกันแหละสนใจบ้า,ไาไงา<อ>ไปข้อข้อด้วยไปเนาะดูดีดี อันบวิวสวยมากถึงคุณหนูเดี๋ยวพูดสี่ันบรรณนอกเข้าเมืองภูมินะเดี๋ยวพูดว่าคุณหนูได้ไหมที่เขาบรรณนอกก็คือพังเหล็งแรกในชีวิตเลยคือมานอนแต่ว่าอันนี้แต่เมื่อวานนี้ได้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่คิดแต่ว่ามาหนี้เป็นคันท,นที่สองกระบอนเก่านี่แหละ บอกขอใจผิดพลาดเองเนาะกะว่าในอะไรก็ทำบินฮะเขาใจว่าตัวที่เราจองแฮะตัวที่เราจองวันนี่เนาะจองวันนี่ตัวที่เขาเองกตเขาใจว่าจับไปเดียวทั้งอื่นก็เลยมาส่งกุญแจของคืนทำแฮมเขาก็เลยเข้าใจว่าเขา ออกเลยเช็เอานี่คือชั้นหกค่ะเมื่อคืนเรานอนสันหาคืนนี้สันหกคือปกิิยาแบเก่านาะกาเลยติออ เราบุตรีกันน้องกายกันจะเส่าตัวใดเอาตัวใดแล้วของพูดมั้อือใดายหกสองแปดนกับพูดหกสองก็ดตัวนี้จะเสตัวนี้เอาบวนะห เอาตัวใดก็ได้เลือกเอาลยใกล้กันคือเก่าแหละถอดแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นห้องติดกันคือห้องของมีกับห้องมีโอเคแล้วก็แสดงว่าเฮาอยู่ห้องพุ่นเนาะเลือกเอากระเป๋าเดี๋ยวเราจะเข้าเราจะต้องเซ็กรี่นี่หรอมันก็เป็นเนาะหน่อยหนึ่งเนาะ จ้าเอ๋มาตามนม,กกมนอะไรนอู้หะะะะูอันนี้คือห้องเต็งตัว C มีหน้าจอมีกลางไว้เครื่องนะคะสุดคูหนึ่งเนาะมีตู้เซฟแลี๋ยวจะไล่การต่างๆนะจ๊ะอันนี้คือซิงติดนะ ลตานจะเตเหมเอือนเด้อค่ะมันมาตายยัใส่มันใส่กันบ่ได้อนี้เด้อโอ้กินมาอิ่มขึ้นแต่โลบายยุตตาสิบกิโลนี่อันจะเป็นห้องน้ำ หลุมเลยมีได้ปะาพรมมีบอนซาร์ตอนี่ทีเด็ดนี่ทีเด็ดก็คืออ่างอนะ่างน้ำน้ซอสเนมซอดก่อนนอนแล้วก็บ,บอนอ่างนำ้ำนะของอาบต่างหากโถสูบ ขอเสียก็คือบ่มีอันสติดก้นอย่าหัวอย่าหัวมันคืนเนี่ยลิตาเสดอ่างเป็นใครคู่แล้วก็เอาเอาโต๊ะผาเสร็ีนี่มาหกเอ่ามาเสร็จกระโดดอะไรผนวไปแปลกเลยมันคือสั่นวะอะไรผนว่ามันเป็นเพรศิบเวลาเขาวันเปียกค่ะนะเพรศิบเท้านะลิตาไข้แดนเอามาหกขาหงายก็เลยล่างออกแล้วก็ เนมเบิ่งพี่พาแพลเสร็จตัวของแทลเหมือนหน่ออรีอลิตาค่จะจะมีกันทาขนนูยาซาหัวสบู่มีก้กนหนวดอะไรกันแนวกวบผมยาซีฟันวีจอกอา้าวนอนเต็มที่มือนี้อย่าลืมแซอ่างด้วยจะไสีเสียเทียวอยาขาวยาขาว จากนายซีเซียเถียวมาบริเตนอังกเนาะของนิตต้ากับของนีเมกเกอร์ใครขึ้นบัตนี่แหละเนาะหมดเดียวกันนี่อันจะเป็นบ่อนนอนแต่ไฟแจ้งบ่อยเนาะได้ไดิซับบมมี่อยากให้มาแต่ก็สิมีเครื่องดื่มข,ขนมนะแต่ว่าเพิ่นจะไรเป็นบินต่างหา แต่ก็มีตู้เย็นตู้เย็นไว้ไว้ของกินไวน้น้ำเย็นมีหมนหอน้นำฮอนน้ำซองตุกเจาะองสามสี่ห้าหน่วยเมนดีดีไฟหมดอันนี้ไฟผ <c oughs> ้าห้องน้ำมี ท,ทรลมโทรศัพท์ด่วนอันจะกระจับไม่ห้านี่แม่ลืมหล่อนี่อ่ะจ้าอ่าอันนี้คือจะไปท้องนี่จ้านอนคนเดียวเนาะก็คือเชดเมาไปสามคืนวันนี้คืนที่สองเมื่อวานนี่โทรศัพท์เพคเลยโบได้ถ่ายแต่ว่ามือนี้มาถ่ายให้เอฟซีเบิร์นเสริมบรรยากาศตอนกลางคืนนี่ก็จะบบสัดเจนมประดับจว่วมืออื่นคักแน่นอน,เ,นเลิศเฮ้ยลงไป ไปอาบน้ำเอาอาหารตามสั่งเนาะลิตาขอแจปรบปีนใส่ลิซ่างกิดเหมือนตึบมั้นี่เขาจะโพนีเมื่อคืนนี้มื่อคืนนี้ตอนจากเอังจะอาบน้ำนะอย่างเขาวาแล้วลิตาอยากออกไปฝันวิวข้างนอกเนาะแล้วเอิ้นใครเอามเงินมันตื่นเงาเจ้าของจนโมกล้าออกไปนอกเลยจะแนมเบิ่ง จะก็ออกลายๆนี่จะออกลายๆนี่จะเจ้าใครในแดนนั้นฮะเออแมนแมนนี่เลวนีเลิศเห็นไหมคือบรรยากาศสวยมากประเทศอมาให้คนที่แบบสูบยาอย่างนี้สิ่งที่มาถึงกินกาแฟเนาะอันนี้ก็จะเป็นคอยสูบบุหรี่เลยนาะ นนเขาทำใ้บรรยากาศตัวนี้ใช่ได้ค่ะเพราะวาในเขาไดบรรยากาศเนบอกไปแต่บางทีเป็นสะลอยน้ำเลยทางลุ่มแต่ว่วาอันนี้ยูซันหกมันเป็นหน้าออกนอกเนี่ยแม่จะบุยเบื้องนั่นอันที่ว่าวิวที่ว่าเห็นนั่นเบื้องนั่นล็อกเบื้องนั่นแม่ใช่ยด้แต่เมื่อคืนนี่ก็ได้นอนดีๆเอ้าแต่ก็บแบบเสียดายที่บระเทศไทยเอฟซีเบิร์กก<ป>ับก็มีอยู่เดียมิต้าซิลงเฟส เห็นอยู่ผ่าหวยเสือกยีรไอัดข่าวแล้วก็ลอกตายามันเน่นหน้ามันเหน่นหน้าในนอแล้ะนออันนี้ตื่นเงาจะของใหมอนดิพระกาไปลอกเลยเป็นอะไ นอนนี่กับปกติอะลิตาสปิดไฟไปถูกอัานนอนอลิตาเปิดมปเลยแล้วก็จิกหัวนอนพอยากย่างเ,เขาห้องวะนะจีบ่บเข้มแข็ง<อ>ายานตื่นจะ,ะของอ่านั่นแหละเขาห้องวะยานจะของติเตียงนุง่งจ้ะสุดยากนอนจนไม่อยากจะตื่นเลย,ยนะมึงแม่น่ามุกตัวเศร้าอ่าโมกุ๊กยังไดีเนาะนัดลงเบียรแปดโมงอลิตาตื่นเจ็ดโมงแม่ปมกุ๊กหกโมงก็ยังไม่ตื่น เจ็ดโมงยังตื่นเพื่ออาบน้ำลงเพืิงพุนิแปดโมงบริกินเขาเศราอยูุ่งแฮมเลยเพราะว่างงแฮมนีมีเขาเศรายังมีชานน้องเสียเียวก็คือบริกินเขาเศราอยูุ่งแฮเพราะว่าเฝ้าเน่แต่ว่าเมื่ออื่นเฮาจะบวชเพราะว่าแลวเรียกอีปลาแล้วเนาะแล้วเไปอีปลาแล้วแลนะคะคือว่าเมื่ออื่นจะนอนได้เต็มที่ทรงไม นลังจากนอนแล้วแ,นนล,แล้วก็อาบน้ำเต็มตู้ไปกินข้าวเช้าไ่ต้องเสียหรอกค่อเคนเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์จอใหญ่จอกว้างแต่เสียดายเปิดเป็นมะบอเปิดเป็นเบิ่งได้แต่ว่ามันเป็นอันจานาะเทียมจีนมีแต่ซองจีน,น,นเขาไม่เข้าใจเลยอาบน้ำโอเค จะเอ๋ความจริงอะนะมันเป็นเพื่อนเลิศคุณหนุ่มมาก ตอนนี้ยังมัวจะคล้องอยู่ว่าความคิดว่าพ่าแพ้เขาแพ้ยังสั่นแทยเขาก็หกขาหกเนื้อมัวบึกไปเบิ่งแล้วผ่าแพ้กับผ่านงกันไปเบิ่งแล้วเขาบอกเขาบอกว่าอ่ะอันนี้เนี้ยเนี้ยสับตีนเวลาตีนเปียกนะเขาโทรเขาให้ด้วยทว่าคือบอกอัดเข่าลูกค่ะอัดทุกอย่างมันอากาศมันมันฮอนเกิดแอร์ล่ะส้มซูชิเขามาใส่โมเป็น อันนี้ก็น้ำซีน้ำนะอ่าช่มยังไ้อันนี้ทองทองส่เคืรออ่าและส่นจะมีเกิบใองคู่คแต่ว่ามาเป็นคู่เนาะแต่ว่าเขาขอใจอันนี้อออย่อันนี้อาจจะเป็นแนวสซเคิะเอออันนี้สซเกิบเลยอันนี้แนวัดเกิบมันนั่นแหละแมนประมาณนั้นอันนี้แนวัดเกิบพาเซ็ตพา็ตเกิแมนประมาณันนี่ได้ใส่อยูอเปล่ใช่คแล้วเมื่อคืน เขาใส่นอนเลยเพราะว่าเอเย็นเอ้แม่ันเย็นแม่แม่ก็ใส่เลยเพราะมันเย็นเลยอาบหน้าเลยก็ใส่มันจะอุ่นเออใส,ส่สนเลยอันนี้มันเป็นห้องแต่งตัวด้วยสปอร์แม่อ๋อตะเห็นแตนีหนงัง <laughs> เี็นี่ทั้งนี้ต้องสั่เองที่นี่ออสั่งอะไรมาเด้อมาเด้อไนลองเขาเาไดลองกอนหมูได้ดิะหรือว่าอารเคยลองมาหรือ้่าไมาตอนนั้นนอนนอนโรงแรมจิงลีดรนมาจิงลีคือแบบไม่ได้รู้ลาปานี่แจวแจวแจปืปอลิตาปื้มมาบรรยากาศการพนมพ์เกับสีดบนึ่งกลางเว้นกับงามพอดี มี<ห>มีบางคนมีมีบางคนคอมเมนต์ว่าลิตามไม่สดชื่นเลยวะเชื่อ <c ười> เป็นความจริงหรือไม่บม่สดชื่นกับมันวิไลเหลืองกระแถมโทรศัพท์มาน <c ười> มาเพย,อย,อย,อยพ์อุ้ยเป็นความจริงกันใหญ่จริงยังได้แต่อพาไปแปลงทันได้ถ่ายคลิปไปถ่ายยังก็คือเอเอไทรเน่แล้วก็ได้ไปกินอาหารเจ๊แป๊ะได้ผักบอที่สบายสบายผ่อนคลายนวดนวดบอกมาแล้วพอแล้วเมกอะไปอีกแบบนึงเนาะ กาได้หูจักเรื่องเรียกโรงงานเันหมดละหูจักกับผู้ใหญ่ได้หูจักว่าการเฮ็ดเรียกแบบใดแบบใดดีกัข้าวข้าวกะพ่อไม้มาเจ้าก็เห็นอีกมุมหนึ่งที่พ่อเม่เฮ็ดเรียกเฮ็ดงานหรือพบปะสังสรรค์ไอ้นอรีวิวกลางคืนเม่ก้ถกขับกันได้เรียเมื่อื่นเศร้าจึงรีวิวใหม่เจอกันใหม่กินกับียังไรเด้อ ฝากดลลาไปก่อนฝากทุกคนนั่นที่บ้โเจนนี่นีาใกล้ใกล้อยาให้เห็นเห็นวิวฝากทุกคนกดไลค์กดแซกดสไคร้กลังใจให้อลต้าสาวคนเงาเดินเลินหลังจลืมไปกลังใจให้สาวไอ้ผก่งไอ้น้าเด้นแล้แก่เจบเบิดเลยนะก็เลยวาบกเก้ว่าบะอดเอลืมกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนตคือลิงก์บีกไลค สามารถเข้าไปติดตามนะครับส้มได้การกดลิงก์นี้ถ้าพายังโบเคยได้กดโบเคยได้อ่าโหลดวิกโกไลน์มาอลิตาก็จะได้อนันเปอร์เซนน็นต์คนกดลิงลก์เหมือนกับลิตาก็จะได้เงินเดิอนเพิ่มข,ขึ้นสินะก็ต่างต่างกันเลยอะไรเดี๋ยวเสริมเนาะพี่กโกบริเหต์เอามาตื่นกันกับเงินยูทูบแนมสินะเพราะว่าได้ได,ไดีเนะองกักนะงกบกบริคองผีนะมันก็มีขึ้นมีลงเนาะ บา,บายๆทุกคนขอบใจที่ไปกำลังใจให้เด้อ